โอ้รองเท้าใหม่ สวยไหม
รองเท้า
สวยโอ้ใครซื้อให้ ใครซื้อรองเท้าใหม่ให้มาดูมาดู มาดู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 โอ้รองเท้าใหม่
โอ้ตัง
โอ้ยสวยไหนไหน
ตังใคร
ราคาเหรอราคาเท่าไหร่นะให้ลุงดูดิราคาเท่าไหร่
นี่ไหม
โอ้ได้รองเท้าใหม่ว่ามีราคาด้วยมีราคาติดด้วยเหรอ ไหนไหนใส่ให้ลุงดูดิสวยไหมใส่
ให้
ใส่ด้วยใส่ด้วย
ใครกระโดดใครกระโดดนึกกด
ได้รองเท้าใหม่
ใครกระโดด
โอ้โอ้ใส่รองเท้าใหม่โอ้สวยไหม
ไม่หมุน
อ่า
ไม่หมุน
สวยสวยสวยเลยดิ
ไม่หมุน
มันขายดิโอ้
รองเท้าขายอยู่
สวยสวยสวยโอ้ย
กดเลย
ดีใจไหมดีใจไหมคุณแม่ซื้อรองเท้าให้ ดีใจไหม
กินกะทิกว่า
ดีใจไหมชอบไหม
โด
ชอบสวยมากเหรอ
อยากกินกะทิ
โอ้สวยมากเลยดูดิ
ตาตัดผิว
โอ้เขากำลังเห่อ
ก่อน
เขากำลังเห่อรองเท้าใหม่
ไหน
ฮะ
รองเท้าไข่